แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่ อยากจะทำให้มันดีมากที่สุดใน ครั้งสุดท้ายของชีวิตในการประกวดนางงามคือการ joy กับมันแบบ joy กับมันจริงๆ joy กับมันเต็มที่ แต่เราโชคดีมากเรามาอยู่ที่เนี่ย ไว้คนข้างๆบรรยากาศเพื่อนมวลทุกอย่างมันส่งให้เรามีความสุขมากจริงๆเราก็เลยแบบ ออกไปด้วยความรู้สึกที่มันรู้สึกข้างในจริงๆว่าฉัน happy และฉันมาเดินในฐานะของ Miss Thailand และฉันก็ต้องการที่จะให้ทุกคนเห็นถึง ความสุขของฉันความสวยของฉันฉันอยากจะเผยแบบกระจายมันออกไปว่ามันล้นอกมากจะเป็นบ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วความสุขก็ส่งมาถึงนางงามทั่วโลกและนั่นก็คือสิ่งที่พาอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆพาแบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆอ่ะมันหาประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว สุดท้ายแล้ววันที่15นี้จะเกิดอะไรขึ้นพอไม่เสียใจเลยแพรจะไม่เสียใจเลยไม่ว่าแพรจะได้มงหรือจะไม่ได้มงแพรจะเข้ารอบหรือมันจะไม่เข้ารอบจะ top ไหนก็แล้วแต่ แต่แพรวางตัวเองไว้ที่จับมือนะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในวันนั้นเราแต่แพรมั่นใจว่าทุกๆวันที่แพรทำกรรมการเห็น ทุกคนรู้สึกได้ถึง energy แพรมั่นใจว่าสิ่งที่แพรได้มากที่สุดในตอนในวันณวันนี้คือ แพรได้กระจายความสุขไปให้กับเพื่อนทุกคนที่แพรเจอที่แพรเห็นในทุกๆวันแพรดีใจที่ เพื่อนเดินมาบอกมาหาแพรแล้วเพื่อนบอกว่า you are amazing เธอเราเป็นผู้หญิงด้วยกันนะฉันก็เขินไงนึกออกปะ เพื่อนเดินมาแล้วพอบอกแล้วเพื่อนก็บอกว่า I love you so much มันจะหาความรู้สึกแบบนี้ได้จากที่ไหนอ่ะยิ่งโดยเฉพาะผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันอ่ะแล้วเขาเดินเข้ามาหาแล้วเขาก็มาคุยแบบนี้กับเราอะไรเงี้ยเขามองมาที่เราแล้วเขาแบบโหทำไมสวยจังทำไม I love your energy อย่างเงี้ยนี่คือแบบ โหมันมากกว่าเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่า มงกุฎมันมากกว่าคำว่าที่หนึ่งไปแล้วนะวันนี้มันกลายเป็นสิ่งที่ มันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต เรามีเพื่อน70ประเทศทั่วโลกทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฉันอยากไปเที่ยวไทยแลนด์ฉันอยากไปทะเลที่เมืองไทยฉันอยากไปกรุงเทพแล้วเราก็แบบเฮ้ย มัน complete ในการทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยมากๆแล้วเราก็ได้อะไรกลับไปในชีวิตเยอะมาก เยอะมากจริงๆ โหมันเป็นอะไรที่หาซื้อไม่ได้อีกแล้วในชีวิตนี้อ่ะ วัน final วันที่15ช่วงเวลาก็น่าจะประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มของโปแลนด์ก็ประมาณตี 1 ตี 2บ้านเราเหมือนเดิมก็อยากจะให้ทุกคนจอยๆกันรอติดตามแพรวได้นะคะวันที่15นี้ส่วนของโยโย่วันที่16ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยน้องก็เต็มที่ทุกสถานการณ์เหมือนกัน ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ ส่งมาให้แบบรัวๆมากหวังว่าทุกคือเมื่อคือทุกคนจะ happy หวังว่าทุกคนจะภูมิใจ แล้วก็รับได้ถึงความสุขรับได้ถึงความสนุกที่ส่งให้นะคะ ทางนี้ joy มากวันนี้ก็ยังคงพร้อมที่จะไปแพ้แวดต่อ รักทุกคนขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณสำหรับแรงโหวตด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะไปแล้วนะทุกคนไปแล้วนะ เจอกันนะ บ๊ายบายนะคะ